ครับ
รุ่ยเจี๋ยเขาเป็นใครมาจากไหนนะครับนักแสดงคนนี้ผมไม่รู้จักมาก่อนเลยครับ
ถ้าผมรู้มาพี่ไก่ไปเจอเขากับพี่วันนะครับพี่วันมฤดีไปเจอเขาจากการที่เขาไปออกรายการเหมือนรายการหนึ่งที่เป็นรายการเหมือนหาคู่ครับที่ไทยครับแต่เหมือนเขาก็เคยมีผลงานการแสดงที่จีนแต่ไม่แบบมีประมาณหนึ่ง
โอเค ครับ อ๋อ เขาเป็นคนไทยหรือเป็นคนจีนฮะ
เป็นคนผมว่าเป็นน่าจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนมั้งครับแต่ว่าเขาอ่ะจะเป็นเบสจีน
อ่าโอเค อ๋อในกองเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วก็มาอยู่ไทย เขาชื่อพลังครับ
คุณพลังโอ้โหคนบ้าเลยชื่อพลังแล้วแบบ
ใช่ครับ แต่ว่าเขาเป็นด็อกเตอร์พลังนะครับ
เหรอฮะ
เขาเป็นด็อกเตอร์ครับ
เป็นด็อกเตอร์ทางด้านไหนอะครับ
เขาเป็นนักร้องโอเปร่าแบบจบปริญญาเอกครับ
บ้า
ใช่ครับ
เหรอฮะ
ตอนที่เขาไปทำปริญญาจบเนี่ยผมน้องเจนพี่ไก่ก็หรือว่าอีกคนนึงนักแสดงชื่อคิวก็ไปดูด้วยไปดูวันที่เขาจะเรียนเหมือนสอบจบปริญญาเอกด้วยครับ
เขาร้องเพลงเก่ง
โอเปร่าใช่ครับ
ผมนี่อยากรู้จักคุณพ่อคุณแม่เขาเลยฮะรู้ได้ยังไงว่าต้องตั้งชื่อลูกว่าพลังผมเลยไม่รู้ว่าพลังเนี่ยมาก่อนหรือชื่อมาก่อน
ส่ง ครับ